สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่ค่ะวันนี้นะคะก็ บรรยากาศตอนฝนตกนะคะ นี่ตอนนี้มีฝนตกนะคะ วันนี้นะคะก็ ตกกันนานเลยนะคะ วันนี้สองรอบแล้วนะคะ ดู คุณยายฟ้าใสของเรานะคะ นี่คุณยายอยู่ตรงกลางนะคะ คุณยายฟ้าใสนะคะ อายุห้าสิบเก้าปีเลยนะคะ คุณยายแล้วก็มีน้องลำพูนนะคะ ที่ยืนโยกนะคะ อยู่ขวามือนะคะนี่อายุสิบห้าปีนะคะ แล้วก็มีพี่บุญมีนะคะนี่ <laughs> พี่บุญมีของเรานะคะฉายาสวยถึกและบึกบึนนะคะ <laughs> ตอนนี้วันนี้เจอทั้งแดดทั้งฝนเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันเดียวเจอทั้งแดดทั้งฝนเลยนะคะนี่ นะคะสายโยกของเราคุณยายสู้ๆนะคะ คุณยายจ๋านะคะ ก็ น้องก็ยังไม่มีบ้านยังไม่มีร่มนะคะ นี่ค่ะอยู่กัน ตากทั้งแดดทั้งฝนเลยนะคะ วันเดียวกันนะคะ นะคะ ดูพี่บุญมี สวยถึกและบึกบึนของเราสู้ๆนะคะ พี่บุญมีจ๋า คุณยายกับหลานนะคะ ก็ยังดีนะคะ วันนี้ที่ มีฝนแต่ว่าไม่มีฟ้านะคะ ฟ้าไม่แรงนะคะ แต่ดูแล้วคงจะอีกนานเลยนะคะ ที่ ฝนจะหยุดนะคะ ก็น่าจะอีกนานนะคะ กว่าฝนจะหยุดนะคะนี่ ก็เล่นกันนะคะ คุณยายของเรา ยืนนิ่งแอบหลับกลางสายฝนเลยนะคะ คุณยายฟ้าใสนะคะ นี่ค่ะ ดูพี่บุญมี ก็นอนกันนะคะ วันนี้ก็จะนอนอีกด้านหลังนะคะ ก็ฝนตกอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็คงจะไม่นอนอีกแล้วนะคะ น้องฝนนะคะ เปียกฝนนะคะ พื้นเปียกก็ไม่นอนนะคะ นี่ค่ะสายโยกของเราก็ ฝนตกก็โยกอย่างเดียวเลยนะคะ น้องลำพูนนะคะ <laughs> ขอสู้กันต่อไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มันไม่มีบ้านไม่มีร่มนะคะ ดูพี่บุญมีนะคะ ตอนนี้ก็ อาบทั้งน้ำฝนนะคะ แล้วก็สปาโคลนด้วยเลยนะคะ ดูพี่บุญมี <laughs> น้องลำพูน นะคะ หลับแล้วคุณยายถึงไหนแล้วเนาะนะคะ คุณยาย บรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้ฝนมาไวมากๆเลยนะคะ วันนี้สองรอบแล้วนะคะ ดูพี่บุญมีของเรา ดูน้องลำพูน ติดคุณยายนะคะนี่โอ้นะคะ นี่นะคะ สปาโคลนแล้วนะคะ พี่บุญมี ตรงนั้นก็เริ่มจะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะคะ พอฝนตกมาก็ตากฝนกันนะคะ วันนี้นะคะนี่น้องลำพูนคุณยายฟ้าใสพี่บุญมีของเรานะคะ ก็กลางวันก็จะอาศัยร่มมะม่วงตรงนู้นอยู่นะคะหลบแดดนะคะ วันนี้ก็ตากฝนกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอะไรก็คงจะดีขึ้นนะคะ อีกหน่อยก็ คงจะมีบ้านอยู่นะคะ สวยถึกและบึกบึนนะคะนี่ สู้ๆก่อนนะคะ คุณยายของเรานะคะ คุณยายฟ้าใส ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณยายและน้องช้างของเราด้วยนะคะ คุณพี่จ๋า คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ